สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Mahakit Lerdcheewanan นะครับจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับกลับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ของการเรียนการสอนไวโอลินออนไลน์นะครับที่ชื่อว่า Violin from Home ครับ เรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับคือเรื่องของ Injury and Prevention ครับภาษาไทยก็คืออาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็การป้องกัน หลักๆของที่จะพูดในวันนี้ครับจะเกี่ยวกับเรื่องของนักไวโอลินนะครับแล้วก็วิโอลาเป็นส่วนใหญ่นะครับเครื่องดนตรีอื่นๆอาจจะ ชมวิดีโอนี้ได้เหมือนกันครับแต่อาจจะไม่ตรงซะทีเดียว แต่ก็จะมีความรู้หลายๆอย่างนะครับที่สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนหรือ apply ใช้กับการเล่นของตัวเองได้เหมือนกันครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าการซ้อมเครื่องดนตรีนะครับการเล่นเครื่องดนตรีเนี่ยมีความหนักทางกายภาพนะครับไม่ต่างอะไรจากนักกีฬาเลยนะครับเพราะว่าเราต้องทำกิจกรรมนะครับหรือ movement เนี่ยซ้ำๆใช่ไหมครับแล้วก็เป็นระยะเวลานานสิ่งนะเหล่านี้นะครับเป็นสูตรสำเร็จสำหรับการบาดเจ็บทางกายภาพเลยนะครับ มี research ทางวิทยาศาสตร์นะครับที่ผมเคยอ่านมาก็คือเขาบอกว่าประมาณ 25-35%เนี่ยสำหรับนักเรียนดนตรีนะครับที่เป็นระดับช่วงม.ปลายเนี่ยมีอาการบาดเจ็บจากการเล่นเครื่องดนตรีนะครับ แล้วเขาบอกว่าในระดับที่เป็น professional นะครับหรือว่าเป็นนักเรียนดนตรีที่ เป็น music major ก็คือเรียนดนตรีจริงจังนะครับก็คือจะมีตัวเลขที่สูงมากขึ้นไปกว่านั้นอีกครับเพราะฉะนั้นอาการบาดเจ็บจากการเล่นเครื่องดนตรีนะครับเป็นสิ่งที่เราไม่ควรละเลย และเป็นสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยถ้ามันสะสมไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะทำให้เราจะต้องหยุดซ้อมหยุดเล่นนะครับหรือแม้กระทั่งอาจจะต้องเลิกเล่นไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะระบุปัญหานั้นยังไงนะครับแล้วเราจะป้องกันปัญหานั้นได้อย่างไรครับ อาการบาดเจ็บนะครับจะเกิดจากการที่กล้ามเนื้อมันเลยขีดความสามารถของมัน คือเราใช้งานหนักมากเกินไปนะครับแล้วมันก็เกิดอาการเหนื่อยล้า เหนื่อยล้าในที่นี้ไม่ได้เหนื่อยล้าแบบเหมือนเราไปวิ่งมาว่ายน้ำแล้วเราเหนื่อยหอบนะครับ แต่นี้มันคือเหนื่อยล้าเกิดจากการที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันถูกใช้งานมากเกินไปนะครับ ร่างกายเราก็จะ compensate นะครับหรือชดเชยโดยการสร้าง tension ขึ้นมานะครับเพราะมันเกิดเป็น tension นะครับหรือว่าแรงตึงในกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ย มันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเราทำซ้ำๆมันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะพอกพูนนะครับกลายเป็นปัญหาระยะยาวในอนาคตนะครับ แน่นอนครับร่างกายเราเนี่ยสามารถ รักษาตัวเองได้ตลอดเวลาถูกไหมครับ เหมือนร่างกายเราบาดเจ็บอะไรเรามีแผลอะไรนะครับ ตามกาลเวลาร่างกายเราก็จะรักษาตัวมันเอง ในกล้ามเนื้อจากการเล่นไวโอลินนะครับ กล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กยังไงก็ตามนะครับ ร่างกายมันก็จะมีการรักษาไปตามกาลเวลานะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราซ้อมหนักนะครับ เราทำมันซ้ำๆเนี่ยเราก็จะเพิ่มปัญหาเร็วกว่าที่ร่างกายเราจะรักษาตัวมันเองได้ครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลนะครับว่าถ้าเราซ้อมเยอะๆ แล้วด้วยวิธีที่ผิดๆนะครับ เรามี posture ที่ผิดเนี่ย เราจะบาดเจ็บได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆที่เราต้องโฟกัสกับ posture แล้วก็อาการตึงนะครับ หรือว่า tension ต่างๆ ในร่างกายที่เวลาเราเล่นนะครับ อาการบาดเจ็บนะครับอาจจะเริ่มจากการที่เรามีอาการเมื่อยล้านะครับตามร่างกายส่วนต่างๆนะครับเช่นเราถือนานเกินไปสีนานเกินไปยืนนานเกินไปนะครับขั้นต่อไปก็คืออาจจะเป็นการปวดนะครับในกล้ามเนื้ออาจจะเราเล่นสักพักแล้วเราแทนที่เราจะเมื่อยเนี่ยเราเริ่มปวดแทนแล้วบางคนอาจจะมีเป็นอาการกล้ามเนื้ออักเสบนะครับคือร่างกายมันกำลังจะบอกเราว่าเนี่ยหยุดใช้มันได้แล้วนะครับเพราะว่ามันปวดมากแล้วนะครับมันทำงานมากเกินไปมันทำไม่ไหวแล้วนะครับก็เป็นสัญญาณนะครับจากร่างกายที่มันกำลังบอกเราอยู่ครับขั้นต่อไปของการบาดเจ็บนะครับก็คือเป็นอาการบาดเจ็บที่อาจจะส่งผลถึงระบบประสาทนะครับใครเคยเอาแขนไปกระแทกกับเฟอร์นิเจอร์หรือว่ากำแพงเนี่ยครับแล้วมันก็เจ็บเสียวแปลบขึ้นมาทั้งแขนเลยครับอันนั้นก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของการบาดเจ็บทางประสาทนะครับแต่ว่าเวลาเราเล่นไวโอลินเนี่ยมันจะไม่ได้เจ็บแปลบแบบ แรงขนาดนั้นนะครับมันจะพอกพูนขึ้นมากเรื่อยๆครับมันจะพอกพูนจาก ในกล้ามเนื้อนะครับมันจะเกิดแรงตึงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมันอาจจะส่งผลกระทบถึงระบบปลายประสาทบางส่วนนะครับทำให้เราเจ็บแปลบขึ้นมาเป็นรูปแบบคล้ายๆอย่างนั้นได้ครับทุกคนจะต้องสังเกตดีๆนะครับถ้าเกิดเราถึงจุดนั้นเนี่ยเราจะต้องหยุดได้แล้วครับเพราะว่าเราต้องไปหาพบแพทย์นะครับหรือว่าพบผู้เชี่ยวชาญนะครับเพื่อทำกายภาพบำบัดหรือว่าเริ่มรักษาได้แล้วนะครับเพราะว่าอันนั้นอาจจะเป็นเข้าขั้นที่ค่อนข้างอันตรายนิดนึงครับ พอเราเริ่มรู้ตัวเองเนี่ยครับว่าเราเริ่มมีอาการบางอย่างครับเช่นเราเริ่มเมื่อยเริ่มปวดนะครับอย่างแรกที่เราทำได้นะครับคือเราจะต้องหยุดเล่นก่อนครับการหยุดเนี่ยอาจจะหยุดเหมือนเป็นช่องว่างระหว่างการซ้อมนะครับปกติถ้าเราซ้อม2ชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะซ้อมสัก30นาทีนะครับหยุด 2-3 นาทียืดกล้ามเนื้อนะครับผ่อนคลายเดินไปเดินมาให้เราเปลี่ยน movement นะครับเปลี่ยนอิริยาบถนิดนึงเราอย่าทำอะไรเดิมๆซ้ำๆนะครับอันนี้ทุกคนน่าจะพอทราบดีอยู่แล้วนะครับว่ามันจะก่อไปให้เป็นปัญหาที่เกิดกับร่างกายเราภายในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นวิธีแรกที่เราทำได้นะครับคือหยุดนะครับหยุดทำสิ่งนั้นก่อนแล้วก็ไปทำอย่างอื่นแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมานอกจากจะช่วยในด้านเรื่องของกายภาพนะครับเรื่องของ mental health ของเราก็จะช่วยได้นะครับทำให้เรา เคลียร์จิตใจของเราทำให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วก็จะสามารถซ้อมต่อได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ การมี posture ที่ถูกต้องนะครับแล้วก็การใช้เทคนิคอย่างถูกต้องนะครับสองอย่างนี้นะครับสำคัญมากในการป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับเพราะการที่เรา มีเทคนิคที่ถูกต้องเนี่ยสามารถทำให้เราเล่นเครื่องดนตรีของเรานะครับอย่างง่ายมากขึ้นและเขามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเราจะใช้กล้ามเนื้อถูกที่เราจะไม่ใช้มันมากเกินไปนะครับ posture ที่ถูกต้องนะครับก็จะช่วย support เทคนิคที่ถูกต้องนะครับสองอย่างนี้นะครับจะต้องรวมกันนะครับเป็นสิ่งที่ไปด้วยกันสม่ำเสมอนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเทคนิคที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี posture ที่ดีซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับถ้าคนที่มีเทคนิคดีเนี่ย posture จะดีนะครับถ้าเล่นจะออกมาสวยงามนะครับถ้าเล่นจะออกมาดูสง่าและดูเป็นธรรมชาตินะครับอันนั้นเป็นสัญญาณแรกของการที่เรามีเทคนิคที่ถูกต้องนะครับแล้วก็สามารถจะป้องกันอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นภายในอนาคตได้ครับ อย่างที่2นะครับคือ bad habits หรือว่านิสัยที่ไม่ดีของการเล่นนะครับ ขอยกตัวอย่างประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เมื่อก่อนอาจารย์เคยมีปัญหาเรื่องเราชอบเอียงหัวไปด้านขวานะครับ เราถือไวโอลินด้านซ้ายอย่างนี้ครับแล้วเอียงหัวไปด้านขวาเพื่อที่จะได้มองนิ้วนะครับตอนเด็กๆ ซึ่งตอนนั้นก็เด็กๆก็คือไม่ได้คิดอะไรมากก็คือไม่ค่อยสนใจก็คือ ignore ปัญหาไปนะครับ แล้วก็สักพักนึงเนี่ยก็เริ่มปวดคอขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็กลับมารู้ว่าอ๋อเพราะเราเอียงคออย่างนี้นี่เองนะครับ เพราะว่าแบบมีคนเคยเตือนเราแล้วเราไม่ได้ฟังนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับว่าเราจะต้อง รู้จักร่างกายตัวเองนิดนึงครับ เราต้องคอยเช็คสม่ำเสมอนะครับว่าเรามี bad habits อย่างหรือว่านิสัยเสียในการเล่นยังไงบ้างนะครับ แต่ละคนอาจจะไม่มีไม่เหมือนกันนะครับ ปัญหา ก็มี108,009นะครับ ก็ลองเช็คดีๆนะครับ การซ้อมกับกระจกเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เราสามารถเช็คได้ตลอดเวลาว่า posture เราถูกต้องไหมนะครับท่าเล่นเราสง่าไหมนะครับ เรายืนตัวตรงไหม เราเอียงคอไหม แขนเราเบี้ยวไหม หรือว่าเรามีส่วนไหนที่เกร็ง อันนี้เราต้องคอยสำรวจตัวเองตลอดเวลานะครับ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บครับ อย่างต่อไปนะครับคือการยืดกล้ามเนื้อหรือคลายกล้ามเนื้อครับ อย่างที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับว่าถ้าเกิดเราเริ่มมีสัญญาณนะครับที่บ่งบอกแล้วว่าเรากำลังจะบาดเจ็บนะครับ ให้หยุดหรือยืดกล้ามเนื้อนะครับสำคัญมากนะครับที่เราต้องยืดกล้ามเนื้อนะครับ โดยเฉพาะหลังการเล่นครับ ตอนก่อนเริ่มเล่นเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ครับ เรามีการ warm up ด้วยการเล่นต่างๆ นานานะครับ แต่หลังเลิกเล่นแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เช็ดเครื่องปิดกล่องนะครับ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นเลย เราจะต้องยืดกล้ามเนื้อก่อนนะครับสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าการที่เรา ซ้อมไปนะครับ กล้ามเนื้อมันเกิด tension ต่างๆ มากมาย เราควรจะต้องให้เวลามันนิดนึงนะครับ มี session ที่หลังซ้อมเนี่ย3นาที 5 นาที 10 นาทีนะครับ แล้วแต่ว่าเวลาเราจะมากมากน้อยแค่ไหนนะครับ ยืดกล้ามเนื้อครับ ให้เวลาตัวเองหลังเลิกซ้อมด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บในอนาคตครับ อย่างสุดท้ายนะครับที่จะเสริมสร้างเรื่องของการ prevention หรือการป้องกันนะครับ การที่เราต้องออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายในที่นี้นะครับ คือการที่เราออกกำลังกายในชีวิตประจำวันธรรมดานะครับ คือการวิ่งว่ายน้ำนะครับ หรือการทำโยคะนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะช่วยเสริมสร้างร่างกายให้เรา กล้ามเนื้อทุกๆ ส่วนของเรามีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็จะสามารถส่งเสริมให้กล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ จะส่งเสริม posture ให้เรายืนตรงมากขึ้นนะครับ นั่งหลังตรง ส่งเสริมเทคนิคนะครับ แล้วก็ป้องกันอาการบาดเจ็บได้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ Injury and Prevention นะครับ การระบุปัญหานะครับ เรามีปัญหาทางด้านกายภาพด้านในบ้างนะครับ แล้วก็การป้องกันใช่ไหมครับ วิดีโอหน้าเนี่ยอาจารย์จะมาสอนการยืดกล้ามเนื้อนะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ มีท่าไหนบ้างที่จะช่วยให้เราคลายกล้ามเนื้อยืดกล้ามเนื้อได้นะครับ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับ งั้นวันนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยนะครับ เหมือนเดิมครับ คอมเมนต์มาได้นะครับที่วิดีโอหรือส่ง private message นะครับมาทางเพจ Facebook นะครับหรือติดต่อที่เว็บไซต์ของอาจารย์ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ